ไม่ว่าจะ ทำผ่อนชำระราคากันเองนะครับหรือว่าระบุว่าให้อยู่ฟรี3 ปีเพื่อสร้างเครดิตพวกนี้ทำได้หมดเลยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยบ้านใหม่เนี่ยตามต่างจังหวัดหรือว่าชานชานเมืองที่ราคาไม่สูงเนี่ยผู้พัฒนาโครงการก็มีการขายลักษณะนี้ด้วยนะ ว่าขายแล้วก็ผ่อนชำระกับโครงการเองโดยตรงไม่ต้องไปกู้แบงก์อะไรเงี้ยมีนะครับก็เป็นเรื่องที่ทำได้ตามกฎหมายเลยก็พอคุณผ่อนชำระกันครบนะครับก็ผู้ขายก็ไปโอนกรรมสิทธิ์ให้ ก็เป็นอย่างนี้ครับก็ หรือว่าจะตกลงกันเขียนสัญญาให้ชัดๆเลยว่าถ้ากู้แบงค์ไม่ผ่านเดี๋ยวให้อยู่ก่อน3 ปีเพื่อสร้างเครดิตอะไรเงี้ยพวกเนี้ยไม่ได้ผิดกฎหมายเลยคือหลักการของ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือว่าคู่สัญญาเนี่ยทำอะไรก็ได้ตราบที่เท่าที่ไม่มีกฎหมายห้ามนะครับ ถ้ากฎหมายห้ามซะแล้วก็คือทำไม่ได้ทำแล้วกฎหมายก็ไม่บังคับให้แต่โดยหลักการแล้วคือสิทธิ์เป็นหลักแล้วก็ที่ทำไม่ได้คือเป็นข้อยกเว้น